สำหรับกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดีศรีนคร เด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนจำนวนกว่า ห้าร้อยหกสิบสี่ คน จาก ยี่สิบห้า โรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งนักเรียนได้เข้าร่วมฐานกิจกรรม Activity Based Learning เกี่ยวกับพุทธประวัติ กฎแห่งกรรม และความเคารพ ในส่วนของคณะครูได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์และปฏิบัติธรรมร่วมกัน พร้อมจับสลากของขวัญพิเศษ ภาคบ่ายพระวัชรชัย จิตตวชิโร ประธานสงฆ์ธุดงคสถานนครธรรม ท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และนำนั่งสมาธิ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นตัวแทนเด็กดี V-Star ได้ถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแพแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนนายสุภกิจใจแจ้ง นักเรียนโรงเรียนสตรีปากพนัง ได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมด้วยนายรัฐภูมิขุนอักษร นักเรียนโรงเรียนสตรีปากพนัง ได้นำกล่าวสุนทรพจน์ผู้นำความดี และนำกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดี V-Star ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่า จากนั้นเป็นพิธีมอบทุนการศึกษาจำนวน ยี่สิบห้า ทุน โดยตัวแทนผู้ใหญ่ใจดีจากธุดงคสถานนครธรรม และมูลนิธิธุดงคสถานนครธรรม เป็นผู้แทนมอบ ต่อมาเป็นพิธีเปิดงาน โดยได้รับเกียรติจากนายรณฤทธิ์อริยพงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน ซึ่งมีเภสัชกรหญิงนงลักษณ์จูถิน ประธานกรรมการมูลนิธิธุดงคสถานนครธรรม กล่าวรายงานการจัดกิจกรรม ในโอกาสนี้ นายรณฤทธิ์อริยพงศ์ ประธานในพิธี ได้มอบเกียรติบัตรแก่โรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม วันรวมพลังเด็กดี V-Star และน้อมถวายไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ ส่วนในช่วงท้ายได้ร่วมกิจกรรมจับสลากของขวัญรางวัลพิเศษมากมาย ซึ่งเด็กๆทุกท่านต่างสนุกสนานและประทับใจอย่างมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ค่ะ